สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้อยู่ที่ร้านแตกซิกเช่นเคยนะครับผมมีคลิปดีๆมาแนะนำเพื่อนๆและป้าเย็นที่ถามมาว่าเอ้ยเต๋าเจียวกระเทียมทำยังไงสอนให้ดูหน่อยดิแนะนำให้ดูหน่อยดิว่าจะทำสงกรานต์นี้ลูกๆหลานๆจะมาที่บ้านจะทำก๋วยเตี๋ยวกินแล้วเจียวกระเทียมไม่เป็น อ่ะโอเค ผมจะแนะนำป้าเย็นแล้วก็เพื่อนๆมาดูว่าวิธีเจียวกระเทียมทำยังไงทำง่ายๆทำไม่ยากครับกระเทียมเจียวของเจียวกระเทียมของผมเนี่ยทำไม่ยากแต่ผมจะเป็นแบบแห้งๆนะโอเคเดี๋ยวไปดูกันครับ ก็จะเจียวกระเทียมไปเรื่อยๆนะครับเจียวไปจนกว่าจะกรอบ พอรู้ว่ามันกรอบได้ที่แล้วเราก็จะเอาน้ำปลามาโรย นะป้าเย็นลองทำดูทำไม่ยาก เจียวไปเรื่อยๆแล้วต้องหมั่นดูนะครับขณะที่เราเจียวเนี่ยอย่าลุกไปไหนนะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันพอน้ำมันมันร้อนเนี่ยกระเทียมเนี่ยมันยังไม่กรอบมันหนักเนี่ยมันจะจมไปอยู่ใต้กระทะมันจะทำให้ กระเทียมเนี่ยไหม้ได้ ผมเคยทำแล้วกระเทียมข้างล่างมันจะไหม้ ก็พยายามหมั่นคนไปเรื่อยๆพอมันได้ที่แล้วค่อยเอาน้ำปลาใส่รออีกสักแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งก็จะได้ละ พอมันได้แล้วก็ราดน้ำปลาโรยน้ำปลาไปนะป้าเย็นโรยน้ำปลาไปเลยแล้วทีนี้มันจะกรอบน้ำปลาจะทำให้กระเทียมในรัดตัว ครับน้ำปลาจะทำให้กระเทียมในรัดตัว พยายามเทไปให้อย่าเทน้อยนะเทพอประมาณหน่อยถ้าเทนิดนึงมันจะไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่ ตักกากกระเทียมออกไป มันก็จะเหลือแต่น้ำมันผมจะช้อนออกแบบนี้นะครับ ครับ เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะแบบเนี้ย ทิ้งไว้อย่างเงี้ยครับ ตักช้าไม่ได้นะระวังมันไหม้ พอกระเทียมไหม้เสร็จปุ๊บพอไหม้นะเราไปใส่ก๋วยเตี๋ยวนะมันจะขม ใส่เกาเหลานะมันจะทำให้ขมนะ นี่ครับพยายามหากระชอนบางๆห่างๆเนี่ยมาตักออก แล้วน้ำมันที่เหลือเนี่ย ผมก็จะไปทำก๋วยเตี๋ยวเวลาทำแห้ง เวลาลูกค้ากินแห้งก๋วยเตี๋ยวก็จะมีแห้งบ้างมีน้ำบ้างเงี้ยถ้าทำแห้งเนี่ยผมจะไปคลุกเส้นนะ น้ำมันตัวนี้ผมจะไปคลุกเส้นมันจะทำให้ เส้นก๋วยเตี๋ยวนี่หอมครับผมแล้วทีนี้เราจะได้กระเทียมที่กรอบ ครับแบบนี้ ทิ้งไว้พรุ่งนี้เช้าก็ยังกรอบอยู่ ครับเวลาเจียวกระเทียมเสร็จ น้ำมันเหลือทำยังไง ก็มีเพื่อนๆทักมาว่าเฮ้ยน้ำมันเหลือแล้วเอาไปทำยังไงเดี๋ยวผมจะพาดูว่าเวลาน้ำมันเหลือแล้วเอาผมจะเอามาทำยังไงแล้วกระเทียมที่เจียวก็ได้จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับมันจะกรอบค้างคืนเลยนะป้าเย็นนะเพื่อนๆเนี่ยที่ผมทำเนี่ยมันจะเป็นแห้งๆเงี้ยเวลาเราลวกจิ้มเอาไปโรย โรยแล้วมันจะกรอบเลยนะ แล้วน้ำมันเนี่ยน้ำมันที่เหลือเนี่ยผมเอามาทำยังไงผมจะมาคลุกแห้ง คลุกเส้นก๋วยเตี๋ยวเวลาซื้อกลับบ้านหรือว่าเวลาลูกค้ากินแห้ง คลุกยังไงเอามาดูผมจะพาทำให้ดูนะ เอาง่ายๆ สมมุติว่าลูกค้าเขาสั่งก๋วยเตี๋ยว สั่งก๋วยเตี๋ยวแห้ง ผมก็จะเอาน้ำมันนี่แหละครับมาคลุก เราลวกเส้นก่อน ลวกเส้นก่อน พอลวกเส้นแล้วก็ผมจะเอาน้ำมันเนี่ยมาคลุก ถ้าแห้งนะ ผมจะใช้น้ำมันเนี่ยประมาณช้อนหนึ่งแล้วคลุก เส้นก็จะไม่ติดกันครับ หรือไม่ว่าเวลาเราใส่ถุงเหมือนกันเอากลับบ้าน ผมก็ใช้น้ำมันนี่ ใช้น้ำมันตัวนี้มันจะหอม หอมอะไร หอมกระเทียมเจียวครับผม หอมกลิ่นกระเทียมเจียว <coughs> จะทำให้อร่อย ทำให้หอม แล้วก็จะใส่ซีอิ๊วไป แล้วแต่บางคนชอบไม่ชอบนะครับ แนะนำเพื่อนๆ แนะนำป้าเย็น เจียวกระเทียม เจียวไม่ยาก เจียวง่ายๆครับผม อ่ะ โอเค สาธุ สงกรานต์นี้ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง ปกปักรักษาแฟนเพจ FC ผมทุกคนเดินทางไปเดินทางกลับด้วยความปลอดภัย ปลอดจากโรคโควิด ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะเพื่อนๆ กลับมาทำงานทุกคนปลอดภัย สวัสดีครับ